อันนี้เรียกอะไรอะตีแล้วเข็มมันไว้ทำอะไรอะตีเอามาแปรงหนวดได้ไหมอะตี
พี่จินผมขอประกอบก่อนครับพี่ นี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขยับแล้วคือมันอยู่ในล็อกแล้ว
ถ้ามันร้อนเราก็เอากาแฟราด
ดังนั้น อ่ะครับพี่
คอมกูไม่เสร็จง่ายๆหรอกวันนี้ดูทรงแล้วเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนนะครับผม <laughs> ชิน DHR ตัวกวนประจำเทปวันนี้ส่วนนี้น้องตี้
ครับผม
AMD ครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะมาประกอบสเปคอะไรบ้างนะครับ
หลักๆเลยก็คือเป็น CPU Ryzen 7 ครับ 3700X ตัวนี้ 8 Core 16 Thread ครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับงานพี่จินเต็มๆเลยครับผม เมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดวันนี้ผมเลือกชิปเซ็ตเป็น B550 ณ วันนี้ที่เราประกอบกันครับ AMD ยังไม่มี CPU ตัวใหม่ AMD ได้ confirm มาแล้วว่าวันนี้เมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต500 ซีรีส์ครับพี่จิน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น X Series เลย X570 หรือตัวนี้ที่พี่จินประกอบเป็น B550 B550 จะเป็น segment ตัวกลางกึ่งท็อป ตัวกลางที่ฟังก์ชันเหมือนตัวท็อปแล้วก็จะมี A520 จะ confirm ว่าได้ไปต่อใน Next Gen Ryzen แน่นอน เผื่ออนาคตพี่จินบอกว่าตี้ scope งาน 8 core พี่ไม่พอละ พี่อยากได้ 16 core ซื้อ CPU มาอัปเกรดได้เลยครับ ก็เป็นบอร์ดตัวนี้มีฟังก์ชันที่เป็น PCIe 4.0 ด้วยอันนี้มีเฉพาะบนบอร์ดของ AMD เท่านั้นนะตอนนี้นะครับ หลักๆก็คือตอนนี้ผมจะใส่ตัว M2 ที่เป็น PCIe Gen 3 ก่อนหรือ NVMe ธรรมดาก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าอนาคตพี่จินอยากจะอัปเกรดค่อยมาใส่เพิ่มได้ทีหลัง อันนี้เราใส่ที่ความจุ 512 ครับพี่จิน
ถามว่ากูรู้เรื่องไหม แต่จำได้ว่าตอนที่ request บอร์ดกับตี้คือบอกว่าขอบอร์ดที่มี Wi-Fi กับบลูทูธกูจะใส่กับหูฟัง
บอร์ดตัวนี้มี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 6 ด้วยก็คือเป็น AX Wi-Fi นะครับผม แล้วก็พอร์ต LAN ตัวนี้ผมบอกเลยว่ารองรับ LAN สูงสุดที่ 2.5 กิกเป็นมาตรฐานใหม่ครับพี่จิน คือตอนนี้เน็ตที่เราใช้กันตามบ้านนะครับพี่จิน ความเร็วสูงสุดที่เราเห็นจะมีอยู่ที่ 1,000 เมกเราจะเรียกว่าเป็น
อ่า
LAN 1 กิก แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันจะรองรับอนาคตครับพี่จินที่กำลังจะมาก็คือ
อืม
2.5 กิก บอร์ดตัวนี้ก็โดยปกติแล้วพื้นฐานของ B550 ทุกตัวเลยนะครับ มันจะมี M.2 Shield ครับพี่ M.2 Shield ในที่นี้คืออะไร มันจะช่วยระบายความร้อนในเรื่องของตัว M.2 ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าโดยปกติแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างครับพี่ที่ใช้ไฟเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิ
อืม
เมื่อมันมีอุณหภูมิ บางครั้งมันอาจจะพอมันสูงเกินกว่าค่าที่มันระบุไว้เนี่ยมันอาจจะ drop speed ลง แต่ตัวเนี้ยมันจะช่วยระบายความร้อนให้มันได้ดีขึ้นครับพี่
อ๋อ ก็คือมันสร้างมาเพื่อซิงก์กันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม บางคนที่ไม่เคยประกอบคอมอาจจะไม่รู้นะครับผม M.2 Shield เนี่ยถอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีพลาสติกคลุมไว้อยู่ครับพี่บางคนใส่ประกบลงไปเลย
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ไม่ได้ช่วยระบายความร้อนนะครับ มีแต่ทำให้พลาสติกละลายด้วยซ้ำ
อ
วิธีการคือถอืดพลาสติกออกก่อนครับแล้วค่อยประกอบ
ม อืมโอเค
นี่ครับ ตัวนี้สามารถเรียกได้หลายรูปแบบนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเรียกว่า M2 บ้าง M.2 บ้าง M.2 บ้าง เรียกได้หมดเลยนะครับ เพราะพื้นฐานมันคือตัวเดียวกัน เนื่องด้วยวันนี้พี่จินใส่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำผมจะใส่แรมทีหลังสุด เพื่อที่ว่าผมจะได้ขันชุดระบายความร้อนด้วยน้ำก่อน
ได้ครับ
ตัวเคสก็หลักๆที่พี่จินเลือกมามันจะเป็นตัว NZXT H710
ใช่
ผมอยากทราบเหตุผลครับพี่จินทำไมพี่จินถึงเลือกคือเคสอ่ะผมมีแนะนำพี่จินไปแล้ว แต่ว่าพี่จินอ่ะแอบผมไปซื้อครับพี่ คือผมอะก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่จินอะแอบไปซื้อจนกระทั่งพี่จินโพสต์หน้าเพจทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้ครับพี่จิน
สีมันเหมือนกระติกน้ำกับรองเท้าพี่อะ
สีมันเหมือนกระติกน้ำกับรองเท้าพี่อะ
เดี๋ยวนะรองเท้าอยู่นู่นกระติกน้ำอยู่นู่น
โอ้โห
พอดีมันเป็นขาวดำพอดีอะครับ
แค่นี้แหละครับพี่
เอาแค่นี้เลยเฮีย คอมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแรงแน่ๆ
ครับ
สำคัญคือต้องสวยครับ
ตัวนี้ครับพี่จินมันมีความพิเศษอีกคือด้วยเมนบอร์ดที่เป็น B550 ตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับพี่หรือ X570 ด้วยมันจะเป็นระบบ P mount install Pre install IO ครับพี่คือบางคนบอกว่าคือยุคก่อนๆที่เราประกอบคอมกันอะ
อือฮึ
ตัวนี้มันจะต้องไปแปะตรงนี้ก่อนแล้วเลือดที่มาจากมือส่วนใหญ่จะมาจากตัวนี้ครับพี่
อืม เลือด
ใช่ครับพี่เพราะว่าคนประกอบเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เคยประกอบคอมหลายๆเครื่องเนี่ยจะต้องเคยมีเลือดจาก backplate ตัวนี้เช่นเดียวกันเราแค่เอาเมนบอร์ด วางทาบครับพี่
ดีได้อย่างน้อยก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ประกอบเอง
<laughs> ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับพี่จินเผื่อในกรณีที่พี่จินวันหนึ่งพี่จินนึกสนุกอยากจะลอง overclock หรือปรับแต่ง CPU ปรับแต่งแรมแล้วเกิดวันหนึ่งมันเกิดอาการเสียขึ้นมา
ผมเชื่อว่าถ้ามันมีวันนั้นคนที่จะมาปรับแต่งให้ก็ต้องเป็นตี้นี่แหละครับ
<laughs> ตัวนี้มันมีฟังก์ชันเด่นอย่างหนึ่งครับมันสามารถเคลมตัวเองได้ครับพี่
ฮะหมายความว่าอะไรเคลมตัวเอง
ซ่อมตัวเองได้ครับพี่
ไม่ใช่ที่คัดเหรอ
ไม่ครับพี่คือโดยปกติการ overclock เนี่ยเมื่อเราทำไม่ผ่านเนี่ยมันจะบูตไม่ขึ้นครับพี่
อือฮะ
คือเปิดติดแล้ววน loop ตัวนี้สามารถกดเคลียร์ BIOS ได้ครับพี่มันจะเป็นปุ่มที่ชื่อว่าปุ่ม flashback กรณี BIOS ล่มเนี่ยเราสามารถที่จะเอา USB มาเสียบช่องที่มันเขียนว่าเนี่ยครับ flashback ที่เป็นช่องวงกลมสีขาว
อ่าฮะ
จากนั้นเราก็กดปุ่ม flashback ค้างไว้ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไปเคลมเมนบอร์ดเมื่อก่อนหลายๆปีก่อนเนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันนี้แต่ณวันนี้เรามีฟังก์ชันนี้ทำให้เวลาที่บางคนปรับแต่ง
อืม
CPU ปรับแต่งแรมแล้วเกิด error หรือ BIOS ล่มเปิดเครื่องไม่ติดสามารถที่จะใช้ BIOS flashback ได้ครับ
อืม
วันนี้ที่ผมจัดสเปคให้พี่จินผมเลือกเป็นตัวนี้มา นี่ครับ คือผมมีที่มาอะไรที่ไปครับพี่จิน
ชื่อ ยังไงดิ
คือวันนี้ CPU AMD ที่เป็นรหัส X ครับพี่มันจะมีพื้นฐานที่ชื่อว่า XFR ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆแบบเราคุยกันเลยครับพี่ยิ่งเย็นยิ่งเร็วครับพี่ก็ CPU AMD ที่มีรหัส X นะครับมันจะเป็น Auto Overclock ให้สำหรับบางคนที่บอกว่าพี่ผม
อืม อืม
Overclock ไม่เป็นแต่ผมอยากได้ความแรง CPU ที่สูงขึ้นก็ลองหาระบบระบายความร้อนที่เป็นระบบอื่นๆที่มันสามารถระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นมาเสริมอย่างตัวเนี้ยเราเลือกมาเป็นชุดน้ำตัวเนี้ยมันเป็น2พัดลม
อืม อืม อืม
เราเลยเรียกว่าชุดน้ำปิดระบบ2ตอนคำถามคือมันดูแลยากไหม
อืม
scope งานของพี่จินคือพี่จินต้องเค้นมันแน่นอนแล้วใช้งานมันแน่นอนพี่จินอาจจะไม่มีเวลามาดูแลผมบอกเลยว่าชุดน้ำปิดไม่จำเป็นต้องดูแลครับ
อ๋อเหรอ
อายุการใช้งานเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลารับประกันเลยบางทีอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำตัวนี้ผมบอกเลยว่าสบายๆครับพี่
อย่างนี้เขารับประกันกี่ปีอ่ะ
standard โดยปกติจะอยู่ที่ 3-5 หรือ 7 ปีครับพี่บางแบรนด์10ครับพี่
ก็จนเปลี่ยนคอมใหม่อ่ะ
<laughs> ใช่ครับผมนี่ผมพยายามป้ายยาให้พี่จินไปซื้อตัว Ryzen 9 อยู่นะครับพี่
อื บอกมากี่บาท
คือผมแจ้งก่อนผมไม่รู้ว่าคลิปจะ launch เมื่อไหร่ คืออย่างนี้เรามีกำหนดการที่จะเปิดตัวตัวใหม่อยู่ที่วันที่
อ่า
8 ตุลาแต่ว่าแค่เปิดนะครับยังไม่ได้ขาย
อ๋อยังไม่ได้ขาย
ใช่ครับผมทีนี้คำถามคือแล้วบอร์ดตัวเนี้ยมันรับไหม มันรับกับตัวใหม่ไหม
เอามันแบบเปลี่ยนได้เลยไหมหรือต้องซื้อใหม่ใช่ป่ะเออจริงจริง
ใช่ครับผมผมบอกเลยว่า ชิปเซ็ต500 ไปต่อได้แน่นอน 100% ครับแค่ flash BIOS แล้วก็เปลี่ยน CPU ได้เลย
เพราะงั้นปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยออดออน AMD อีกรอบ
แล้วก็ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำที่ผมจะเอามาประกอบวันนี้อย่างที่รู้กันก็คือจะเป็นตัวนี้ครับเคสตัวนี้เนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่มากครับพี่จิน
อ่าฮะ
ใส่2ตอนก็ได้3ตอนก็ได้แต่ด้วยความที่วันนี้ผมใส่2ตอนมันสามารถใส่ได้ทั้งข้างบนและข้างหน้าใส่ข้างหน้าอาจจะดูไม่สวยเพราะว่าตัวชุดน้ำเนี่ยมันจะไปบังพัดลมสำหรับคนที่ซีเรียสเนี่ยผมแจ้งก่อนนะครับผมคือตามหลักการระบายความร้อนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอร้อนจะลอยขึ้นข้างบนเสมอเนื่องจากด้านหน้าเคสเนี่ยหลักการ
อืม
flow ลมของผมคือจะเอาด้านหน้าเคสเนี่ยให้เป็นลมเย็นเข้ามา
อืม
ความหมายคือถ้าเกิดว่าลมเย็นผ่านหม้อน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิ CPU อ่ะเย็นกว่าเดิมอาจจะไม่มากประมาณ 3-5 องศาแต่ก็ถือว่าทำช่วยได้
เฮ้ย นั่นก็เยอะแล้วนะ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยผมจะเอาเป็นพัดลม3ตัวที่แถมมากับเคสเนี่ยดูดลมร้อนออกให้หมดครับก็วันนี้ผมก็จะประกอบข้างหน้าแบบนี้เลยแต่ว่าผมจะลอดแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้เป็นความสวยงามของตัวเคสด้วย
ดีครับตีเข้าใจผม
เพราะว่าพี่จินเนี่ยบอกผมแล้วว่าต้องการความสวยงามด้วยนะแล้วก็ต้องการ performance ด้วยผมจัดให้เลยครับผม
ตอนตี้ถามว่าพี่จินอยากได้แบบว่าสไตล์แบบไหนครับวิบวับไหมอยากได้มินิมอล
<laughs> ผมบอกเลยว่าการจัดสเปคให้พี่จินเนี่ยเป็นการจัดสเปคที่ยากมากครับพี่
เดี๋ยวประกอบเสร็จมาดูกัน เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะตี้
ใช่ครับพี่เพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปอะ user นะตอนนี้ผมเชื่อว่าประมาณ 90% จะต้องบอกว่าพี่ผมอยากได้ที่มีไฟวิบวับวิบวับแต่สิ่งที่ผมเจอกับพี่จินเนี่ยมันสวนทางครับพี่
ตี้บอกเมนบอร์ดตัวนี้ไฟไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นั่นแหละคือเหตุผลที่เลือกตัวนี้
<laughs> คือผมว่าจะมี
ได้เหรอวะ
ref ให้พี่จินเลือกอยู่แล้วพี่จินบอกพี่จินชอบตัวนี้แหละมันดูแล้วไม่ค่อยมีไฟ ผมก็เลยเอ๊ะใช่เหรอพี่
เออเราทำห้องสีอะนึกออกปะเราย้อมสีอยู่แล้วอะยังจะเอาสีอื่นมาใส่ตาอีกเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่สวย
คือจริงๆ Zen เนี่ยมันคือชื่อสถาปัตยกรรมของ AMD ครับพี่จิน
อืมอ๋อที่บอกเซน2เซน3อะไรนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผมอันนั้นจะเป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมแต่ชื่อรุ่นที่เราเรียกกันจริงๆมันก็คือ Ryzen ครับผม
อืม เอางี้ก็แปลว่าพัดลมตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วดิ
ใช่ครับพี่จิน
โอ้ขายต่อได้ไหมอะ
จริงๆนี่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องพูดแบบนี้ครับผมว่าขายต่อได้ไหมอันนี้ทาง AMD ขออนุญาตเรียนแจ้งตามตรงนะครับผมในเรื่องของการเคลม CPU AMD จำเป็นมากนะครับที่จะต้องใช้ Heatsink ในการเคลม
โอเคครับผมเก็บไว้ก็ได้
เช่น Ryzen ตัวนี้ Ryzen 7 มันจะแถม Heatsink เป็น Wedge Prism RGB
อ่าฮะ
ต้องใช้ทั้งคู่ในการเคลมครับหากตัวใดตัวหนึ่งเกิดปัญหา นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่พี่จินบอกว่าเฮ้ยกล่องมันรกบ้านทิ้งกล่องดีกว่าทิ้งได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าตัว
โอเค อ๋อเหรอ
CPU เราจะมี serial number อยู่บน CPU อยู่แล้วครับผมื
อ มห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ พัดลมเนี่ย
หรือผมเคยเจอลูกค้าอีกผมขายไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาด้านการเคลมจริงๆผมค่อยหาซื้อมือสองกลับมาเคลม
ได้เหรอวะ
อันนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
นึกว่ารู้ มันไม่น่าเดี๋ยวนะ ฟังดูแล้วมันไม่น่าได้นะตามหลักแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นดิ
คือผมก็ไม่รู้ไงครับพี่เพราะว่าขอแค่มันตรงกันก็พอ
อ๋อแต่อันไหนที่มันมาด้วยกันมันก็ควรจะอยู่ด้วยกันนะ
ใช่ครับผมเลยจะแนะนำลูกค้าหลายๆท่านที่ผมประกอบให้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ครับเก็บ
ตามหลักแล้วอะ
heatsink ไว้ก่อนอย่าเพิ่งขายเผื่อวันหนึ่ง
อืม
CPU เรามีปัญหาเนี่ยหรือชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเรามีปัญหาเนี่ยเราจะได้เอามันกลับมาใช้แทนก่อนได้ในระหว่างรอเคลมื
อ ม
ตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนบางคนอาจจะลืมหรือบางคนพบเจอ
ทำไมอย่าบอกนะ ถอดสติกเกอร์
ใช่ครับพี่บางคนพบเจอบางคนคือใส่ซิลิโคนปุ๊บใส่ CPU ปุ๊บแล้วประกบเข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้ถอดตัวนี้ถ้าโชคดีหน่อยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าโชคไม่ดี
ถ้าโชคไม่ดีคือตรงนี้มันจะละลายไปเลยครับพี่
เฮ้ย
มันก็จะทำให้มีเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ของเราได้ฉะนั้นเวลาประกอบ Computer ทุกครั้งอย่าลืมลอกออก
ครับเขาติดให้ลอกเขาติดเพื่อกันฝุ่น
ติดเพื่อเนื่องจากตัวทองแดงอะครับมันเป็นหน้าสัมผัสโดยตรงกับตัว CPU เมื่อมันมีรอยหรืออะไรก็ตามแต่มันจะทำให้ระบายความร้อนได้ลดลง
อ๋อ
เขาเลยติดมาเพื่อป้องกันตรงจุดนั้นครับผม
เอองั้นรีบติดได้เลยนะครับห้องผมนี่
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับมันไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้นแต่ว่าเขาทำมาป้องกันไว้เฉยๆครับพี่คือกันไว้ดีกว่าแก้
อ๋อ ห้องผมนี่ถ้าพวกคุณมาพวกคุณจะรู้ทำไมมันชื่อ Dusty Hill Room
เดี๋ยวก่อนนะครับผมอยากรู้ DHR มาจากอะไรครับพี่
ดีมาจาก Dusty ที่แปลว่าฝุ่นเยอะครับ
ครับ
เฮ้ยตายชิบหาย คือลูกค้ามาทำงานสมัยก่อนสมัยยังไม่มีเพจอะ
ครับผม
ลูกค้าบ่นว่าทำไมห้องคุณจินฝุ่นเยอะจังเลยอะนั่นแหละ Dusty Hill Room
เดี๋ยวผมเคลียร์เรื่องสายให้ครับผม
ได้ครับ
การจัดสายนี่คือศิลปะครับพี่
เฮ้ยขนาดนั้น
มันคือศิลปะครับพี่แต่จริงๆแล้วผมตกศิลปะครับพี่
เอาไอ้นี่ดิเอา ต่อไปนี้คอมสวยคนก็รู้จักตี้คอมไม่สวยลูกเพจเราก็รู้จักตี้
ด่ากันยับเลยครับพี่ ของพี่จินเนี่ยผมจะเก็บสายให้เหมือนสายบลูทูธเลยครับพี่คือมันไม่มีอยู่จริงครับพี่สายบลูทูธที่มันเป็นสายไฟครับพี่แต่ที่เขาใช้คำว่าบลูทูธเพราะว่าบางคนเก็บสายเนียนถึงขนาดว่าแทบจะไม่เห็นสายไฟในเครื่องเลย
อืม ผมไม่อยากเห็นสายเนี้ย
ไม่ได้ครับพี่ <laughs> สิ่งหนึ่งที่ช่างคอมควรมี
อืม
นี่ครับ cable tie ครับพี่ผมพกมาแบบเป็นพลาสติกหนึ่งเลยครับพี่
อ๋อ
cable tie เนี่ยจะช่วยจัดระเบียบในเรื่องของสายไฟให้มันดูเรียบร้อยครับพี่
ซีนีมา
ปกติเลยครับพี่
รอดไป
<laughs> ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวพี่เจอใจอยู่แล้วครับพี่
อ๋อ AMD เขาเลี้ยงดี กินดีอยู่ดีเล่นเกมมัน
<laughs> ส่วนตัวเหรอครับพี่ Corsair ครับพี่ ผมมาสาย Corsair ล้วนเลยครับพี่
อ๋อเหรอถึงว่าแนะนำเคส Corsair คุณทำอะไร
ปรับ bus แรมคือโดยปกติพื้นฐานแรมเวลาเรา install ไปทุกตัวเลยนะครับในโลกเลยจะ bus เท่าไหร่ก็ตามเราซื้อมา bus เท่าไหร่ก็ตาม bus 6,000 5,000
อือฮึ
เปิดเครื่องมาจะวิ่งแค่2133ครับพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับพี่วิธีการคือไปเปิด XMP ครับพี่แค่นั้นเองวิธีการดูง่ายๆเมื่อกี้เราเปิดเครื่อง DDR Speed มันจะโชว์ที่2133 ตอนนี้ผมเปิด
อือฮึ
XMP ละ3,600
ตอนแรกให้ซื้อ3,000เท่าไหร่นะ
ตอนแรกให้ซื้อ 3,200 ครับพี่จินแอบซื้อ
เอาผม
3,600 มาครับ over spec ตลอดครับพี่จินเนี่ยผมบอกเลย
ตั้งแต่เคสแล้ว จริงๆเราชอบทุกอย่างนะสายเรียบร้อยด้วย
ครับผม
ไม่เอาไฟเลยได้ป่าวะ <laughs> ได้ปะตอนแรกกูขอไฟน้อยตอนนี้กูขอแบบไม่มีไฟเลยได้ปะ
เดี๋ยวลองจัดให้ครับพี่
ทำไมอ่ะไม่เคยเจอเคสนี่หรอ
ผมไม่เคยเจอเคสที่ลูกค้าบอกว่าไม่เอาไฟครับพี่ เคยเจอแต่บอกว่าเอาไฟเยอะๆท่วมๆ
กูคนแรกจริงนะ
<laughs> คนแรกเลยครับพี่
รอบหน้า AMD ไม่ส่งไอตี้มาแล้วส่งคนอื่นมาแทนไอตี้บอกผมไม่ไปห้องมันแล้วพี่
ตัวนี้เป็น 3700X RAM DTEC ครบ 32 กิก อันนี้เปิด XMP แล้วมา 3600 เมื่อกี้ผมลอง test หลาย ๆ อย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นbench CPU ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับผม ผมมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับผมเป็นซอฟต์แวร์ที่ควรมีสามัญประจำเครื่องสำหรับลูกค้าที่ใช้ AMD Ryzen นะครับผมสามารถโหลดโปรแกรมนี้มาได้เลยเป็นโปรแกรม freeware ครับพี่ ชื่อ
AMD Ryzen Master ใช่ไหม
ใช่ครับผมจากนั้นพอเราเข้าโปรแกรมมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะ warning ก่อน คือเตือนเราก่อนว่าตัวโปรแกรมตัวนี้มันอาจจะมีการจูนค่าบางอย่างของตัวระดับฮาร์ดแวร์ของเรานะ คือเมื่อก่อนนะครับผม AMD Ryzen Master เนี่ยหลายๆคนจะไม่ชอบ เพราะว่าหนึ่งคือหน้าตามันดูยากเรียนรู้ยากเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ
เฮ้ย
เป็นพี่จินดูพี่จินก็งงถูกไหมครับพี่ เราไม่ได้ต้องการดูอะไรที่มันแบบเยอะขนาดนี้ Ryzen Master เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์แบบที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับพี่
แล้วอย่างนี้ดูง่ายขึ้นเยอะอ๋อแต่นี่คือมันบอกอะไรบ้าง
นี่ผมซูมให้ดูครับผม อันนี้ก็คือจะบอกไว้ทั้งหมดเลยครับผมว่ารายละเอียดเป็นอะไรบ้างCPU Ryzen 7 3700X 8 core อุณหภูมิ
อืม
temp ตอนนี้ 53 องศา มีขึ้นมีลง Megahertz Current Speed เนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่
อ่าฮะ
3.1 3.9 4.2 อัตราการกินไฟตอนนี้จะอยู่ที่ 1.2 แต่ว่า Maximum ของ
อืม
CPU เนี่ยมันจะเตือนต่อเมื่ออุณหภูมิถึง 95 แต่เนี่ยคือยังไม่ถึง
โห
ถ้าเราทำให้ CPU หรือความแรงอะไรพวกนี้มันขึ้นสูงอ่ะมันจะมีสีเหลือง มันจะเปลี่ยนจาก UI สีเขียวเป็นสีเหลือง
อืมโอ้ยอย่างนี้ก็ดูง่าย
ทีนี้มันมีจุดที่ง่ายกว่านั้นครับพี่จิน
อือฮึ
เราสามารถกดปุ่มนี้ได้ครับพี่
อะไรอะ
Auto OC ครับพี่ แล้วก็กด Apply ครับ
เฮ้ยอะไรอะ
แล้วมันจะ restart เครื่องเอง หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะถูก
แล้วมันจะ
Auto Overclock แบบเสถียร
รอ
ใช่ครับพี่
อัตโนมัติ
แบบเสถียรเราใช้งานได้จริง บางคนบอกว่าพี่ผม overclock ไม่เป็น ผมมีชุดน้ำแล้ว ผมไม่อยากปล่อย
อืม
auto เลย ผมอยากลอง overclock ดู แต่ไม่รู้ว่าจะต้อง overclock ยังไง นี่เลยครับ Auto OC ของ AMD Ryzen Master ได้เลย และทุกครั้งที่เรารีบครับ มันจะเกิดอาการนี้ครับพี่จิน <laughs> พอมันรู้ว่าเรารีบปุ๊บนี่ครับ มันจะ Windows Update ทันทีครับ <laughs> พี่จินเป็นคนที่ชอบดนตรี
ครับ
ทีนี้เวลาเราเปิดเพลงครับพี่จินมันสามารถ sync ตามจังหวะเพลงของเราได้ด้วย
เฮ้ยตี้มอย่าตลกนะ
จริงๆครับพี่สมมติว่าพี่ชอบเพลงที่มันชอบสีที่มันเป็นสีขาว พี่จินสามารถตั้งสีขาวสีเดียวแล้วให้มันกระพริบเป็นจังหวะตามจังหวะเพลงที่เราฟังอยู่นะตอนนั้นได้
ตีสอนกูด่วนเลย ตอนแรกจะให้ปิดนะไม่ต้องปิดแล้วสอนกูด่วนเลย
อย่างตอนนี้ที่ผมประกอบให้พี่จินมันจะเป็นในแบรนด์ของ MSI MSI จะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dragon Center ครับ ในเรื่องของการปรับแต่งนู่นนั่นนี่ได้ทุกอย่างเลย พอพี่จินเข้าหน้า Dragon Center เสร็จครับผม มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Mystic Light ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟครับพี่จิน เราสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับพี่ ทั้งเมนบอร์ดและ DRAM ฟังก์ชันลูกเล่นนี่มีครบเลยครับพี่ จริงๆอ่ะ part ของ MSI มีเยอะมากครับพี่ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบเพลงเนี่ย
อันนี้
ก็คืออย่างที่ผมบอกคือไปเลือกที่เมนูแล้วเลือกเป็น Music ครับผม
เพลงอะไรอ่ะ
ไฟทุกอย่างมันจะปิดครับพี่ พี่จินลองเปิดเพลงผ่าน Google Chrome หรือนู่นนั่นนี่อะไรก็ได้ครับแต่อันเนี้ยเราเป็น static ก็คือเลือกเป็นสีแดงไว้ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีขาวมันก็จะเป็นสีขาวครับ พอเรากดปิดเสียงไฟมันก็จะดับครับ
ก็เสียงมันปิดด้วย ว่ามันไม่ได้ตั้งข้างล่างโต๊ะแหละไม่ได้ตั้งบนโต๊ะแล้วแหละดูทรงอ่ะ
<laughs> สามารถที่จะเล่นเกมแล้ว sync สมมุติว่าพี่จินโดนฟันไงครับ เลือดออก เครื่องก็จะกระพริบเป็นสีแดง
ตี้อย่ากูจะปิดไฟ <laughs> อย่ามายุ จะปิดไฟ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอะอยากประกอบเป็น RGB ให้พี่จินครับ แต่พี่จินอะเขาอยากได้แบบไม่มีไฟ
No
ผมเลยพยายามยัดเยียด
No
RGB อยู่ครับ ช่วยผมหน่อยครับ
ไม่เอา
ลองดูครับพี่จิน
เฮ้ยอย่างเงี้ยสวยแล้วเนี่ย
ต้องลองดูครับพี่จิน
ครับไอตี้กลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัด Workstation จัดโต๊ะใหม่สำหรับวางคอมกันดีกว่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูศักยภาพคอมกันดีกว่านะครับผม ไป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 กัน
ไอ้เหี้ยผีมาแล้วเหี้ยแห่เต็มๆเลย fuck
สำหรับใครที่อยากดูการทดสอบศักยภาพของตัวฮาร์ดแวร์นะครับผมกับโปรแกรม davinci ก็สามารถรอได้ใน EP หน้านะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเฮ้ย